ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรีวิวบ้าน By เอสเตท Corner ผมชวลิตคงศักดิ์ไพบูลย์
ค่ะ แอนนิสานาถวรวัฒนาค่ะ
วันนี้เราอยู่กันในโครงการ เดอะแกรนด์ ปิ่นเกล้าสำหรับโครงการนี้เนี่ยน้องแอนมันมีสถานที่ใกล้เคียงยังไงบ้างนะครับ
โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนีฝั่งขาเข้า ใกล้ทางด่วนคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี โครงการนี้มีสถานที่ใกล้เคียงคือ โรงพยาบาลธนบุรีสอง ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา เซ็นทรัลศาลายา เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันดีกว่าครับ น้องแอนครับ
ค่ะ
เอ๊ะบ้านนี้นี่พื้นที่มันกี่ตารางวานะฮะ
พื้นที่ประมาณร้อยสิบตารางวาค่ะ
โอ้ร้อยสิบตารางวารู้สึกจะเป็นหลังมุมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นหลังมุมค่ะ
อืมเงียบสงบเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วพื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่
พื้นที่ใช้สอยประมาณสามร้อยตารางเมตรค่ะ
สามร้อยตารางเมตรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีกี่ห้องนอนฮะ
จะมีสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำค่ะ
สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้ตื่นเต้นแล้วอยากจะชมมาก
ค่ะ
พี่น้องแอนบอกพี่ตั้งแต่แรกนะว่าบ้านหลังนี้มันสวยเนี่ยมันสวยยังไงฮะเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยดีกว่า
ใช่ ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับ ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านกันแล้วนะคะ
อืมครับผมบ้านดูดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ไอ้พื้นที่ตรงนี้คือเอาไว้ทำอะไรครับน้องแอน
อันนี้ใช้สำหรับเป็นห้องรับแขกก็ได้ค่ะ
อ๋อห้องรับแขก
เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
ห้องนั่งเล่น ก็คือว่าโซฟาแล้วก็วางประมาณอย่างนี้
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น
จะเป็นทีวี
ทีวี
ค่ะ
นะครับอ๋อแล้วส่วนตรงนี้ก็พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะอันนี้เอาไว้
ค่ะ
ทำอะไรครับ
ใช้สำหรับเอ่อรับประทานอาหารก็ได้ค่ะตรงนี้ค่ะ
รับประทานอาหารอ๋อแล้วก็มีเฉลียงข้างหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อสวยมากเลยนะครับแต่คือจุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือศิลปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
งานศิลปะที่อยู่บนตัวบ้าน
ค่ะ
นะครับอย่างข้างบนเนี่ยที่สีฟ้าฟ้าขาวๆเป็นรูปท้องฟ้านี่คือเป็นวอลเปเปอร์ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้จะเป็นงาน paint ค่ะ
งาน paint
ใช่ค่ะ
paint
จะเป็นการ paint มือ
paint มือเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆวาดรูปเนี่ยนะ
ค่ะ
พระเจ้าจอร์จสวยมากนะ
ค่ะ
แล้วที่สีทองนี่คืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นทองคำเปลวค่ะ
ทองคำเปลวที่เราแปะกันในวัดอะนะ
ใช่ ใช่
แล้วเขาค่อยๆมาแปะทีละแผ่นทีละแผ่นเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่งานละเอียดมากเลยฮะ
ค่ะ
นี่ทั้งบ้านนี่คือ paint อย่างนี้ทั้งหลังเลยไหม
ทั้งหลังเลยค่ะ
paint ทั้งหลังเลยมูลค่ามันเท่าไหร่บอกนะ
มูลค่าประมาณสามล้านบาทค่ะ
สามล้านนะ
ใช่ค่ะ
ค่าจ้างวาดรูปเนี่ยนะ
paint ใช่ค่ะ
โอ้โห คือเฉพาะศิลปะอย่างเดียวนี่ซื้อบ้านใหม่ได้หลังหนึ่งเลยนะครับ <laughs> โอ้โหถ้าเป็นผมนี่ซื้อได้สามหลังนะ <laughs> บ้านไม่แพงนะโอ้สวยงามมากถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องแอนพาไปชม ชั้นล่างห้องอื่นว่ามีห้องอะไรกันบ้าง
ค่ะได้ค่ะ
นะครับโอเคครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เราจะอยู่ที่โซนของชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ
อ๋อห้องอเนกประสงค์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ห้องอเนกประสงค์นี่คือทำอะไรได้บ้างฮะ
อันนี้เหมาะใช้สำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ค่ะ
อ๋อ แบบเดินขึ้นบันไดไม่ไหว
ใช่ก็นอน
นอนข้างล่างดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ่าครับแล้วก็ยุคโควิดนี่ถ้าเกิดมีสมาชิกคนใดในบ้านนี่ติดโควิดขึ้นมาห้องนี้เป็นห้องกักตัวได้เลยนะฮะ
ติด ค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะออกแบบไว้พร้อมสำหรับยุคนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ห้องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
โอ้
ค่ะ
พระเจ้าจอร์จนะฮะ สวยงามมากเลยครับโหนี่อยากจะให้กล้องนี่สังเกตดีๆนะครับคือ
ค่ะ
ห้องน้ำที่นี่นี่เป็นลักษณะเหมือนเรากำลังอยู่ในทะเลริมชายหาดใช่ไหมฮะอาบน้ำนะโอ้โหฟินมากเลยครับเห็นเรือบงเรือใบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท่ามกลางชายหาดโอ้ยอดเยี่ยมมากนะครับเห็นนี่ก็วาดรูปหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอขออนุญาตจับนิดนึง
ค่ะ
โอ้นี่งานวาดจริงๆนะครับ
ค่ะ
โอ้ สามล้านกว่านะต้องเอาให้คุ้มนะโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับโอเคครับ
ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
ห้องครัว ห้องครัวก็ยังเพ้นท์นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว้าวโอ้นี่ก็เป็นครัวฝรั่ง นะครับคือบ้านเนี่ยยังไม่ได้ต่อเติมยังไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรเข้ามาเป็นบ้านแบบเปล่าๆใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะอืมออกประตูนี้ไปก็คือเป็นพื้นที่
เป็นด้านข้างด้านข้างค่ะ
ข้างๆนะครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นชั้นสองเลยดีกว่าน้องแอน
ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ อ้าว นี่เราอยู่บนชั้นสองกันแล้วใช่ไหมน้องแอน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับชั้นสองนี่มีกี่ห้องนอนครับ
ชั้นสองจะมีสามห้องนอนค่ะ
สามห้องนอนสามห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำในตัวทุกห้องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมครับผมก็โอ้โหคือ ลักษณะที่ที่พี่สังเกตดูจากข้างล่างเนี่ยคือถ้าเหมือนเป็นเพดานจะเป็นท้องฟ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นท้องฟ้าเหมือนกับเราอยู่ในโลกใช่ไหมฮะแล้วก็ก็จะมีมองขึ้น
ค่ะ
จากบนพื้นดินเนี่ยมันก็เห็นฟ้า
ก็จะเห็นเป็นก้อนเมฆค่ะ
ใช่แต่พอขึ้นชั้นสองมาเนี่ยเหมือนเราทะลุทะลุออกมาอวกาศแล้วใช่ไหมฮะเหมือนอย่างที่เมื่อกี้ตรงโซนบันไดที่เขาขึ้นมาเนี่ยคือจะเป็นรูปของดวงดาวอวกาศกาแล็กซี่อะไรต่างๆนานาใช่ไหมโอ้โหมันทะลุหลุดโลกเข้ามาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่ แล้วก็ คือในส่วนที่เรายืนอยู่เนี่ยอันนี้คือต้น
ต้นโพ
ต้นโพ
ค่ะ
โอ้อย่างนี้โซนนี้นี่พี่คิดว่าเขาน่าจะ น่าจะออกแบบไว้สำหรับเหมือนเราเอาไว้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
ค่ะ ใช่
เป็นห้องพระอะไรทำนองเนี้ยเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับผมว่าสวยมากนะ
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าเอา เอ่อมานั่งสมาธิตรงนี้นี่บรรลุธรรมได้ง่ายๆเลยครับเนี่ย
ค่ะ
<laughs> คือมัน feeling มันได้มากนะโอเคงั้นเดี๋ยว พาไปดู master bedroom กันดีกว่าอ่าครับ
ได้ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น master bedroom นะคะ
Master Bedroom
ใช่ค่ะ
ว้าว ครับ โอ้ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะฮะ Master Bedroom นี่
ค่ะ
บริเวณนี้ก็คงจะเป็นเตียง
ค่ะ
เตียงใช่ไหมฮะ
เป็นเตียงตู้เสื้อผ้า
อ๋อครับ นี่ห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
ของห้องนอนใหญ่นะครับ
ค่ะ
อ่า ก็ขนาดกว้างขวางนะฮะ
ค่ะ
คือมี ตัวห้องกันเปียกกันแห้งเรียบร้อยเลยใช่ไหมน้องแอม
อันนี้ ใช่ค่ะ
อืมก็คือกระบงกระเบื้องเลยคือทุกอย่าง เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ ห้องน้ำนะฮะแม้แต่ห้องน้ำทุกห้องก็ยังเพ้นท์นะครับ คือตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยคือมันจะมีติดไฟเป็นกระพริบกระพริบระยิบระยับอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะก็แต่มันสวยมากนะครับ คือถ้าตอนกลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าพวกดวงไฟต่างๆเนี่ยมันจะแบบชัดเจนแล้วก็สว่างนะครับ ถ้าเกิดเรา อยู่ในห้องนะครับเหมือนนอนอยู่ในห้องนอนเงี้ยครับ แล้วก็ มองเพดานไปเนี่ยโหมัน ฟินสุดๆนะครับ เหมือนเรานอนท่ามกลางหมู่ดาวอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ในส่วนตรงนี้คือเครื่องอะไรครับน้องแอม
อันนี้จะเป็นเอ่อสัญญาณการขโมยค่ะ
อ๋อสัญญาณการขโมยใช่ไหมครับไม่ใช่เครื่องคิดเลขใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคนะครับที่บ้านไม่มี <laughs> นะครับโอเคแล้วก็ในส่วนของชั้นบนเนี่ยนะครับนอกจากห้อง
ค่ะ
Master Bedroom แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกสองห้องนอน
ใช่ค่ะ
มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
มีเพ้นท์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครบเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับผม
สำหรับตอนนี้นะคะเราก็ชมบ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ
แล้วถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ Estate Corner แล้วผมจะพาท่านไปดูรีวิวบ้านหลังสวยๆ หลังอื่นอีกนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ จุดแรกคือพบ จุดจบคือจาก เมื่อพบต้องพราก เมื่อจากต้องเจอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ